สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องพวกเขามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official มื้อนี้ มื้อนี้ อาศัยรถซาเล้งเพิ่นมา ผู้เพิ่นเป็นโชเฟอร์คือแม่บ้าน <laughs> สวยเลยพี่น้อง จนบ่ายจนสิมาเกี่ยหมา คันเกียแต่เช้ามันเล่นมันเที่ยวมันบ่กิน ก็เลยถือโอกาสออกมาทงมาทามื้อนี้สิมาเฮ็ดบั้งไฟหน่อย
นี่ได้บังไฟหน่อย
มีแหลมเอามือมาให้นำ
ช่างว่าดีเลย
เออ เอาไม่ยังนี่ห้ำบ่
ลำ
อืมห้ำ
มาบอกว่านี่
ห้ำเอามาเกีย
หาน้อย
เกียปลาน้อย ยังนี่ ซองกาแฟโอ้เสี่ยวมาเฮ็ด
ข้างกับ
บั้งไฟ อ้าวเดี๋ยวแม่ยายจื้นสิเฮ็ดบั้งไฟ
เว้ย
จูดเลยพี่น้อง
พ่อ
อืม
พ่อแม่
ออกมาทงมาทาฮะ
พ่อแม่บอกว่า
วางไหน
นอนนอน ว่า ขีตาบามันอยู่ตรงนี้
นอนลงนี่พ่อจะ
นอนลงนี้มันสิมีขีตาบาอีกว่าน้องมีพอดีเลย
บ่
ตายเลย
พ่อเขียดแต่ปาดบ่
เออ แม่แม่ก็เลยขา
เออ เออ
แล้วมันก็ตายเลย
บ่ อืม
หลังแตกเลย
แม่ย่านนอนนี่มันจิกได้แล้วแล้วกู
ปักปัก
นอนลงนี่พ่อจะตะปาดซะว่าสัน
เอ้ยเปลี่ยนด้วยบ่
ตอดปอดจะเทิงหัวหัน
หันเด้อยู่มือเลื่อยหันเด้
ย่านไหลตาย
อืมใส่เรื่อย
หันเด้อยู่มือเลื่อยน่ะมะ
ใส่เรื่อย
สีฟ้าน่ะแม่ หนสีฟ้าน่ะแม่พ่อ
โตเด้โตเด้
ก้อนที่ตะปูกับเรืออยู่ใส่นี่
อยู่เฮือน
นี่นี่แหละ พ่อที่ตะปูลูกเอาไปใช้
เอาไปเล่นใส่
อยู่เฮือนบ่ได้มาดู
ลูกเอามาไปแล้วบ่
บ่มีอยู่เฮือนก็ได้
นี่มาบอกอยู่นี่แล้วมึงเรียนอยู่มือนั่น
นี่แหละ
มึงเอามาไว้
เลื่อยได้บาดนี่
เรียนกันอยู่เรียนอยู่นี่แหละ เศร้าเด้อเศร้าเด้ออย่าเฝ้าเล่นเด้อ
ตอนนี้น้อยเนี่ยมันก็เฮ็ดหยังหั่น กำลังทำความสะอาดอัน อ่างอาบน้ำ น้ำเขียวปื้อๆ
อ้าวเทใส่
<laughs> ทั้งหมาทั้งคนบัดนี้ นี่แหละครับกิจวัตร ขันออกมาให้มาหน้า เล่นยุทงยุทธาเย็นดีสบาย ที่น้ำเย็นใส่กระติก กินเย็นๆ <laughs> คือว่าพร้อมกันจะเย็นๆ
หนูว่าพอสิเว้าคำนั้นเด้
ล้างออกดีๆ เมื่อนำ อื่นออกมา
นั่นแหละแก้วกินน้ำนี่บ่
จัก กันไหน
นี่นะมีขี้ดินถูใจ
เนี่ยมันยกเพื่อลูกนั่นน่ะ
ยกเลย
เอาเลยเอา
ถอยมันออกมาก่อน
เอาแห้ง
ถอยออกมาก่อนบอกสิฮะ
เอาเอา เอาอยากเล่นก็เฮ็ดเอา เปิดน้ำเล่นบัดนี้พี่น้องล้างสะอาดเด้อทั้งใต้น่ะมีแต่แต่ขี้ฝุ่นน่ะมีตั้งแต่ ขี้ดินน่ะ เปิดล้างออกดีๆถูออก ผู้ใดจะว่าคาบอีหยังอยู่ในอ่าง เปียกแล้วเปียกแล้ว ส่งเปียกแล้ว
มาแกะออกมาแกะออก มาแกะกางเกงออก
มาแก้อีกออกก่อน
ทำไมบ่มีใส่เด้อแม่เอาเมื่อแล้วดิเมื่อวานนี่สุดเมื่อวานนี่กูเอาเมื่อแล้ว มาแม่ออกมาแม่มันก็นะ
จ้ะ
ถึกเสียคนกันนะถึกเสียแม่กันนะ ออกมาแม่
ลูกจ้างอ่าง
เสียผ้าที่เปียกว่ะ
อ่ะมาต่อพี่น้องบัด เดี๋ยวไม่จะจืนสิคั่นมือคือจังเราว่าก่อน เราว่าเอาไปคั่นอีกไม่เด้อว่าท่าน ให้มันแหลกๆมันจัง
เดี๋ยวว่าคันที่หลังต่ำหมด
เออก็อันเดียวกันนั่นล่ะคั่นกับตำนั่น
ทานคือหยัง
ทาน
เขาเฮ็ดมาจากทานมัน
แมน
ภาษาไทยก็เอิ้นว่ามือได้
แมน คั่นเข้าไปไหมให้มันแหลกกว่าเก่าเพิ่นว่าแล้วสิลองเบิ่งว่า เอาไม่ย้อนใช้โคกบัด
เอา
มักมือดำเพิ่นว่าให้เล่นมือว่าซั่น
มือขาวอย่าเล่น
มักมือขาวเพิ่นให้ซักผ้า ยังซุ่มอยู่พี่น้อง เฮ็ดซ้ำนี่พ่อบังไฟซ้อมสองสามบัง
ลงไปค่ะ
หมาลงก่อนแล้วนั่นอะไร
ว่านี่มัน มันหูจักกระโดดขึ้นกระโดดลงด้วยบ่ เห็นบ่โยนซาเล้งมันก็ยังขึ้นเลย
นี่หนูเงินงอนงงอ
โคตรโง่เลยถึง
นี่ ปวดโง่เขาว่า
โง่อีกเลย โง่คือ โง่ บ่คือจังถึงท้องหรอกถึงท้องโง่
ปอ ไอ้ปอคือกูบอกปีก
มันสูงสูงบาดบอกให้ขึ้นขึ้น
อ่ะ
โอ้ยวันตุลอยวันบักกอก
คั่นเข้ากันแล้วบัดนี้คือไปตากไปสิลองเบิ่ง
ไปใส่
แค่นั้นนี่ ลูกยายลำ
ไปพี่น้องมาล่องมือเบิ่งแล้วว่าแห้งกว่าเก่าว่าซั่น แม่นคือความเราว่าบ่
เอาเลยเอาเลย
นี่ล่ะ
ไปลง
โอ้ย ถ่ายไปที่แล้วพี่น้องอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
โอ้ย
ล่องมือเบิ่งว่ามันแห้งบ่
บ่แห้งจักมิด
ว่ามันแห้งกว่าเก่าอยู่ว่าซั่น
โอ้ย ถ้าเบิ่ง ไม่อยู่ฟูได้บ่เนี่ย ไปไป ไปไป อุ้ยได้แล้ว
เออ ส่งแห้งกว่าเก่าอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจังอัดบังไฟได้จังเบิ่งได้พี่น้องสิขึ้นหรือบ่ขึ้น หลังจากมัดบังไฟแล้ว พี่น้องหลังจากมัดบังไฟแล้ว นี่คือเจ้าของบังไฟ
สิจุด
อ่า
ขึ้นเลย
บังไฟเบอร์ยี่สิบสองไปไปห้านแต่แลนแต่แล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 นแต่แลนแต่แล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 น
เอาได้ไป
แต่ตังละตะลังตังตัง ตังตังละตะลังตังตัง ได้ไป อ่ะพี่น้อง
เร็ว ใส่กาแฟ
อ่ะ เดี๋ยวไปตั้งไหม
ตั้งไหม
เอา อยู่ละเลียนนะ เอากำลังจุดพี่น้อง ติดไปติดละนี้ ติดไป
ได้แล้ว
เอาติดละนี้ ตึดตึงละตะลึงตึงตึง ตึดตึงละตะลึงตึงตึง
ยังอยู่ ยังอยู่
หืม
ยังบ่ติด
ยังคือว่าติด เดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเร็ว
ทำการจุดได้เลย ติดบ่น้อ
ติดแล้วนะ
โอ้ย
เอาลมมาหน้าคาดมาบังพอบังได้บ่
เบิ่ง เบิ่งสิจุดให้
จุดจังไดอ่ะ จังสิวะลูกลองจุดมึงดูไปไป
อ๋อ จุดละแลนนะ มันบ่ติดบ่มีไฟได้หั่นน่ะ
นี่
มีจังไหนล่ะน่ะ
เห็นมันน่ะเสียงงอบงอบ
งอบงอบจังไหนเบิ่ง
เห็นไหม
พี่มาจุดทั้งพี่ จังบ่ล่ม
อย่าบังไฟ
โอ้ยเบิ่งนี่นี่
เบิ่งเบิ่ง
อย่าบอก จุดเองก็ได้ อ่ะบาดนี้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
จวด จวด
โอ้โห หางขาดโอ้หางขาด <laughs> วีด ต่ำ <laughs> อ้าวมือพานพี่น้องบัดนี้มือพานแล้ว มาเมื่อนั้นมือมันอ่อน บัดนี้มือพานแล้ว เดี๋ยวจะเฮ็ดบังต่อไปพี่น้องถ้าคอยติดตามชมสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมิสกรพบกันคลิปต่อไปสิเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องถ้าคอยติดตามชมกับ ช่องยายจื้นลำเพลิน Official หลังจากมาทงไห้ทงหน้าพาลูกพาหลานเล่นมือเล่นบังไฟ อ่ามืออันมาก่อนมือไล่หมดบัดนี้เป็นมือทะยานฟ้า <laughs> มือจากคุณแหลม เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe พร้อมกับซับกระดิ่งและข้ามโฆษณาพี่น้องขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาชม สุขสดชื่นสมใจหวังเป็นของพี่ของน้อง อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ คลิปนี้เขากล่าวเข้ามาสวัสดีจ้า